สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนัก แต่มาแซงบ่ได้ ฮ้านก็บ่ได้เปิดเลย บ่ได้เปิดเลย ฮะ เอา โอ้ ฝน ตกบ่อยู่เช้าเนาะ ว่ามาขายเครื่องพี่น้องเอ้ย มีหยังกินเนี่ย เอา
มีห่อส้มไว้
ส้มหยังเนี่ย
ส้มหมู
ส้มเป็นเนี่ยบ่
ฮะ
เอา
ส้มผัก ส้มผักเสี้ยน ส้มผักอันนี้ แล้วก็มีข้าวปุ้น มีกะทิ
ออกแต่เช้าแม่นบ่
โดย
เอา
มีกล้อง
เอาส้มผักนะ
โดย โดย
ส้มผัก 5,000 แต่ว่าเนี่ย
โดย โดย
โอ้ ส้มผัก 5,000 แล้วก็ส้มหมูนี่ห่อเท่าไหร่
ห่อ 5,000
เอาห่อหนึ่ง
โดย โดย โดย
โอ้ เจ้าก็ มันของขึ้นรถแล้วฝนตกก็อยู่บ่ได้เนาะ
แม่น โอ้ยอยู่บ่ได้
แม่นบ่ล่ะ
มัน
สิหยุดก็หยุดบ่ได้แม่นบ่
ความรับผิดชอบนะ
แม่น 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 เอา
บ่เบิดตายแล้วเฮา มันก็บ่มีแหละ
10,000 นะวะ เอาเงินให้ เดี๋ยวขาย
ข้าวปุ้นแล้วเนี่ย ไอ้ข้าวปุ้นนะ
โอ้ย ข้าวปุ้นยังอยู่
แซ่บได้มีกะทิ
บ่ บ่ เอาตัวนี่กินเด่น 5,000 บ่เนี่ย
โดย ห้า
เอา 15,000 โอเค ถามกันแป๊บนึง เอาใช้ต่อบ่เนี่ย
เอาแถวนี้แหละ
รอตลอดให้เนาะ
ทางแดงนี่แหละ
โอ้ ฝนตกพี่น้อง ผมมาฝากฝนเต็มเลย พี่น้องเอ้ย พี่เด็กนะ รวมเบิดพี่น้องเอ้ย เอาก็เศร้า ฮะ ทางเถอะ นะ นี่ยังบ่ทันได้เปิดห้าง เปิดห้าง เช้าเลยพี่น้องเอ้ย เบิดคืนเบิดจนมาฮอดจักโมงตอนนี้นะ นี่ก็เปิดห้าง เพิ่งเปิดเลยพี่น้องเอ้ย เปิดตัวแล้วเพิ่นเอาน้ำมาส่ง มีน้ำมันมาขายนะ เปิดห้างเปิดโฮงแหละ แต่เช้ามันก็ตากฝนแต่เช้าเลย คือเห็นอยู่นี่เลย เปิดประตูนะ น้ำยังหงเลยพี่น้องเอ้ยเด้อ น้ำยังหงอยู่ เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องอยู่เลย มาทางหลังเพิ่น แม่น้อยกับน้องนัด โอ้ย น้องทอง น้องนัด น้องนัดปั่นผ้าอยู่ แซ่บบ่ทอง
แซ่บ สบายดีจ้าป้าลุง
เออ ต้มมาม่าใส่ซี้นหมูบ่ ใส่ซี้นหมู เพิ่นแม่น้อย ทางแม่น้อยก็คนละมุมพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนน่ะพี่ลึกแล้วหน่อยเนาะ ฮ้องแฮงขนาด ฝนตกก็ปล่อยให้เพิ่นนอน น้องทองกับน้องฮักก็ตื่นมากินมาม่านี่ ของมันได้ลงมาก็บ่มีเวียกเฮ็ดเด้ มันฝนมันตกพี่น้องเอ้ย นะ น้ำมันขังเด้พี่น้อง เออ น้ำมันค้างเลย โป่งเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ โป่งเลย มิว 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 เอาอาหารให้เพิ่นกินแหน่น่ะ ท้องไปเอาอาหารมาให้ลาวกินแหน่ เบิดแล้วบ่ อ๋อ แล้วจะละจกข้าวมันกิน นี่พี่น้อง ก็ยังดีแต่แหละมุ้งนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละมุ้งกองมานี่ ขอบใจป้าเพิ่นอีกรอบนึง <laughs> คันบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่ไล่ดอกนี่ ว่าก็มาเฮ็ดไล่ส่ำนี้ล่ะ ยังกระโดกกระโด ยังไอ้ ยังบ่ได้ตกแต่ง พอส่ำนี้เอาส่ำนี้ก่อน โอ้ เสี่ยอ้วนกับน้องเพิ่น เล่นน้ำบ่อ้วน น้ำหลายบ่ครับพุ่น ปาดโธ่
เอาไปใส่
บ่ได้ไปไสเลย ฮะ ครับ บ่ได้ไป <laughs> หาปลานี่ <laughs> เอาสบายดีพี่น้องได้ไหม ลืมไปเลยนี่ นั่นล่ะ พอตื่นแล้วบ่ พอนะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้พ่อหวันก็สิลาไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกไลค์ทุกเม้นพี่น้อง ผิดพลาดประการใดพ่อหวันขอโทษขออภัย โชคดี บ๊ายบาย